เดี๋ยวมันได้หาโล
เบิ่ง ป๊าดพี่น้องลูกท้อเบิ่งพุ่นนะ งามคักงามแน่ อืมเบิ่งเพิ่นกอกมะเขือเทศแต่เช้า พุ่น อันนี้ก็กอกแล้วแล้วพุ่น อืม พริกก็กอกแล้วแล้ว ป๊าดโธ่ เฮ็ดง่ายคันเก็บก็สิปุ้งลุงปุ้งลุงติล่ะเนาะ
เก็บบ่พอชั่วโมงแล้ว
เบิ่ง
สามสิบนาทีอะไรนั่นน่ะยึดแถวอีเราป้าบักพริกถึงว่า
เฮ็ด เสียดายหน่อยเนาะบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแบบนี้
แล้วข้าวเดียว
ปีต่อไปก็เฮ็ดแบบนี้บ่ต้องไปปลูกมะเขือเทศ โอ้บ่ต้องไปปลูกดอกบักแคนตาลูป
เพราะว่ากูบ่ปลูกดอกเด้อปีหน้าฉันลูกกูปลูกแม่มันนี่ล่ะ
อืมได้เงิน
ปลูกแม่มแต่อันให้มันออกเดือนนี่ล่ะบ่ออกเดือนนี้ก็ออกแม่มันยามใดให้มันออกพุ่นนะ
เพิ่นว่าให้ ถามแม่ค้าเพิ่นว่าให้ออกกันยา กรกฎากันยาสิงหาเพิ่นว่า
อันใดก็ได้เบิดละสาวคันเอาทรงโคราชนั่นน่ะขายได้เบิดซุมื้อซุเว้นนั่นล่ะ
อืมอืม
ว่าถ้าเขาไปขายเองเนี่ย
อืม
เห็นบ่เก็บสองคนผัวเมียเห็นบ่
เออโพดเกิน
บักเกี้ยๆก็ร้อยกว่าโล สามสิบถุงสามสิบสาม
อืม
สามสิบสามสิบห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบกิโลโอ้ร้อยร้อยสี่สิบกว่ากิโล
อืม อืม เดี๋ยวกูสิปิดหมวดอาชีพแล้วกูสิมาเปิดใหม่
คันมันถุงละร้อยมันก็ได้อยู่ล่ะ
อืมแหมคักแน่เนาะ
หามันขึ้นมื้อนี้มันหนาวอีหลีมื้อนี้
เฮ็ดบ่ได้ดอกกูก็ได้
เขาถามหาแต่ลูกท้อ
เอาอีกแหละ
เนี่ยลูกท้อ
ใครถาม
บักเขือเทศใหญ่ลูกท้อในเมืองมันบ่ค่อยหลาย
อืมเขาปลูกหน่อย
อืมเขาบ่แม่นว่าสิปลูกทุกคนเนาะ
ปลูกซะปีหน้าสิได้เฮ็ดนำเลาะข้างเรือนนี่ดอกน้อยๆนี่ น้ำในบ้านเฮ็ด
โอ้ยใส่น้ำในบ้านก็ใส่บ่เบิดดอก
บ่เฮ็ดหลายดอก บ่เฮ็ดไกลดอกเฮ็ดเลาะเรือนเลาะซานนี่ดอก
สีแดงๆหลายเขาก็บ่มัก
อืม
ก็ต้องมีผลแน่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยาก
มันบ่คือของสดออกจากบ้าน
ยากนำไปตั้งปั๊มตั้งปึ้ม แม่มเลาะบ้าน
ตั้งปั๊มมันบ่ยากดอกปั๊มเสียเดียวก็แล้วเบิดปี
บ่ปีก็ติดบ่ติดนี่ล่ะ แม่มเลาะบ้านเสียบไฟฟ้าเอาโลด มื้อละยี่สิบบาทก็สั่งมันเถาะ
เอ้ยก็ยี่สิบเลยกินบ่หมดแล้วมื้อนึง ทำสิเฮ็ดกิน
มีแฮงก็เฮ็ดไปบ่ได้มีแฮงก็บ่ยามบ่มีแฮงนั่งโหยหาคือหยังนี่เดะ
ไปวาง
อืม ใจก็หายพร้อมแม่สะออนลูกมันพิลึกพิลือ
ไปใส่บุบ่เห็นหยังมาจักเที่ยบ่หน่อย
ไปวัด
สายวัด
อืม
กูก็ใส่บาตรซุมื้อนั่นล่ะ
ไป
หนึ่งสองสาม
แต่บ่ได้ไป
ไม่ใช่
ครับก็เช้านี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาวบ้าน
เป็นหยังนำสวัสดีแต่เช้า
เคารพทุกท่านนะครับ
เงินล้านแต่
ครับเช้านี้ก็มีเรื่องนะครับที่มาจากประชาสัมพันธ์นะครับให้
เข้าเดี๋ยว
สมาชิกนะครับกองทุนเงินล้านนะครับให้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ
นั่นเงินล้านอีก อย่างนำผู้ไปส่งอะเนาะ
รายชื่อรายนามผู้ที่ จากไปนะครับเบิกถอนเงิน หกสิบเงินล้านในมือนี้นะครับแต่มีน้ำกัน ยี่สิบสาม ไร่น้ำกันนะครับ
พากันบ่เก็บเองเงินนั่น ข้ามเป็นปีสองปีเก็บเขาก็ไปใช้จังนั่นล่ะ
มีดังต่อไปนี้นะครับ
หือ
พากันบ่เก็บ
หนึ่งนะครับนายสมานทัพบุตรนะครับสอง พ่อน้อยยางนอก
อันนี้แม่นหยังนี่ลอง
หืม
สามแม่พ่วงเลขไทยสงฆ์
แม่นหยังนี่
สี่นายวิริยะนาคนิน
เอาไปเบิกส่งแล้วก็ไปเบิกตัว
อ๋อ
นายวิไลโลกไทยสงฆ์
เอาทุนเขา
โอ้เดี๋ยวนี้
ไปเบิกเอาเงินให้เขาตัว
อันนี้ผู้สิส่งติ
หกนางบัวลี่สุรวงศ์
ส่งแล้ว
อ๋อ
ไปถอนตัง
เจ็ด นางละมุนเองนะครับวงเล็บเอง
อืม
เลไทยสงฆ์นะครับ
อืมมุนใดนี่
นางละมุนอึงบ่ได้ยินสิ
แปด
ติ
คุณแม่น้ำเพชรทศทวีโชค
ผู้ใด
เก้า
มีด่วน
คุณพ่อประยุทธ์แนบสุข สิบ นายชาญณรงค์บุตรดี
อ่า
สิบเอ็ด
เป็นตาเฮ็ดง่ายคักเนาะ
นางดวงดาวบุญภักดีนะครับสิบสอง
เป็นตาเฮ็ดง่ายคัก
สุรศักดิ์บุญภักดีนะครับ
แต่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ
สิบสามนายอุทัยด่านขุนทด สิบสี่
เดี๋ยวหก
นายตัน นิไทยสงฆ์
มันก็เลยสิบห้าถุงพุ่นล่ะเนาะ
สิบห้า
ขนาดส่ำนี้บ่ทันได้ยุบอยู่
นาย สายชน เลไทยสงฆ์ สิบหก
มัดพร้อมมันแจ้งแล้วนั่นมันเฮ็ดแตะเดึกแล้วบ่มัด
นางบัวลีนะหรือนางเกสรนั่นแหละครับเขียน
เออไปเลยติ
สี่โมง
ผิดนะครับอันนี้เป็นชื่อเกสรแนบสุขนะครับ
ห้าโมง สี่โมง
นึกว่าแต่พากันกรอกแต่เมื่อคืน
สิบเจ็ด
กอกแต่บักพริกห้าทุ่มพุ่น
นายพานพุ่มประโคน
ไผ
บักพริก
กรอกผู้เดียวเด้
สิบแปด
บ่เหลียวอีเพียงอันเพียงกันเรียกให้
ท่าน
อ๋อ
สมชายนิไทยสงฆ์
ผู้น่าดมก็ถือเรา
สิบเก้า
ย้ายไปเอาคนละเครื่องมาลวดเบียร์ให้หลานแน่
วัชรินโพสี ยี่สิบ
ขวดหนึง
สมหวังยางนอก
ถือเราคือกัน
ยี่สิบเอ็ดบัวเรียนชาติ
อืม
นี่นางมันมาหยังมาหากินเหล้ากินเบียร์ติ
คำดี ยี่สิบสองบุญโฮม
มันบ่ได้หากินแล้ว
มันกลับค่ำแท้ล่ะ
เห็นหลานเห็นน้ำคนมักเบียร์เขาก็ซื้อให้ไปแต่ละพวกกินมันงูใจกันตัว
ชาวไทยสงฆ์ ยี่สิบสามเพชรศรีสิริวารี
พวกกินนั่น
มันก็มา
ครับผม รายชื่อทั้งหมดนี้เวลานะครับประมาณ
กูกินข้าวขึ้นบ้านแล้ว
ก็มากินนี่ล่ะกับต้มเสืออำต้มสุกี้
สี่โมงเช้านะครับในวันนี้นะครับ ไปที่
ต้มเนื้อย่างเหลียมันนั่นโลนึงโอ้ยถุงนึง
ธนาคารนะครับธกส นะครับ
ต้มสุกี้มันก็ไปเอาบักฮุงมาตำ
เพื่อท่านใดบ่สะดวก
จานนึงค่อยดมก็ออกไปเอากับปูน้อยอยู่นะ
ที่หรือที่อื่นนะครับแต่ว่างาน
กับปูน้อยเอาไปตอนตอนเช้า
คณะกรรมการไปเบิกถอน ก็ได้ที่กันนะครับ นี่ก็ขอแจ้งนะครับ
เมื่อวานญาติเก็บของบ่ได้กินฮอดข้าววะบ่ได้กินฮอดตำบักฮุงค่อยดม
สมาชิก ของคุณ ได้รับทราบนะครับสำหรับผู้ที่บ่ทันมีรายชื่อนะครับก็
สุกหลายมันนั่นแม่สาว
คงจะเป็นชุดต่อไป
หึ
สุกหลายมันเล่น
นะครับ
เดี๋ยวให้ได้ไปเฮ็ดน้ำพริกหมูอะ
ชุดถัดไป นะครับก็
อืม
นี่ให้ลุงกินก่อนโอ้มีหมูสับหน่อยหนึ่งอยู่หั่น
ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ โดยทั่วกันนะครับ
ซื้อเอาตัว
ครับสำหรับวันนี้ก็เรียนเชิญท่านกรรมการนะครับมาที่ทำการเพื่อ
บ่ได้ไปตลาดเนาะ มื้ออื่นไปหาหมออีก